ไปให้ ยังพันไปให้พี่อาจูสามแผ่นจ้า หายไปเลยสาม เพราะว่าได้โทรศัพท์มาเนาะโทรศัพท์ห่างมากกับมา บอกมาแล้วก็สัญญาณรุดริดหลด สาวสีสวัสดีจ้าพี่หนึ่ง อ้าวนุ่งเสือให้ก่อน เอากระแจให้ก่อนน้อง จัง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  เก่ง มาค่ะเมื่อคืนก็ดูด้วยค่ะขอบคุณหลายๆเด้อ บรรยากาศบางที่กับซีปลาดงหกเหือเนาะ มันบ่มีโอกาสสิได้ทางได้เทิงดอกนี่เป็นจังได้ล่ะว่าซั่น ทำไปเรื่อยๆจ้ะพี่ <laughs> ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆช่วงนี้มีลมมาหลายกะ สัญญาณกะลุดๆขาดๆสัญญาณเริ่มปานนี้แหละเนาะ มานบ่มานมานอยู่เห็นกบเห็นเขียดน้ำเขาอยู่เด้อ เห็นเป็นก้อนเยอะ พอได้นมลูกอยู่เด้อ สวัสดีค่ะคุณพี่หนึ่งกัญญาจากพี่อาจูเด้อ ขอบคุณมากค่ะคุณสาวสีขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณเซ็งกันและกันเด้อ ขอบคุณหลายๆแวะมาส่งสติกเกอร์ให้เนาะ ฟ้าหลังฝนสวัสดีครับ จากพี่หนึ่งกัญญาดีใจน้ำครับจัน ได้แล้วบ่ได้แล้วบ่ของพี่หนึ่งนะข่าวหรือยัง เศร้าเอ็ดหาเศร้าหาเด้อเขาไปซองเด้อ <laughs> คุณสาวสี ผิวดี ผิวดีมากสวยด้วยค่ะอุ้ยขอบใจหลายๆนี่นาสดบ่ทันได้ท่าหยังเด้อนี่เด้อโอ้ยตายแล้ว <laughs> หน้าดำหลายอยู่ท้วง อืมหน้าดำหน้าดำตัวจริงเป็นตาย่านเด้อดิเด้อ มีรอยตีนกาหน้าใหม่ไปปลูกบ้านสวงก่อนเนาะ บ่ปานได้ว่าซ่านพี่หนึ่งอาจูเองค่ะ เป็นซ่องน้อยของพี่อาจูเด้อ ไปแว้นเลยก็มันเขามาเว็บซ้ำ เขามาซ้ำ สติกเกอร์ซ้ำหาแถวหกแถวกับพ่อเนาะเพราะว่า กับบัวากันเด้อทุกคนช่วยๆกันเนาะ เราไปบ้านคนอื่นด้นหลายเสือคือเก็บเหรียญนี่ถ้าก็จะไปเฝ้าหลายได้ยินแต่ทางทรงไงเขาว่าถ้าไปเผาด้นหลายนี่เฮ็ดให้เวลาลุดเด้อทุกคนห้ามไปเผาด้นหลาย การแว่นห้ามไปอยู่ด้นหลายเด้อ <laughs> ขนาดไม่แต่งหน้ายังดูสวยค่ะโอ้ยขอบใจหลายๆเป็นตาญาตินี่ เอาบ่มีแนวสิแต่งนี่ก็มันก็เลยบ่แต่งจะยุ่งยากหลายขั้นตอนว้ายยุ่งตัวใหญ่เถอะครบลูกชายก็แล้วบ่ยุ่งยากหลายขั้นตอน เรามีต้นทุนต่ำแล้วก็ใส่ไปเลยจ้ะ <laughs> ก็เลยสู้ว่าว้ายน่ะมาสิทคนใส่แม่จะได้ลูกหืต้นทุนต่ำเนาะนาแลนากรรมไปก่อน ลาน้อยคืออยู่ดีแท้บ่สบายจะพึ่งไข่แน่ไข่ออกตุ่มหมักแดงนี่เป็นพื้นฮักกะเศร้าใหม่ๆจ้าเห็นด้วยขอบคุณสำหรับคำแนะนำจ้ะแม่นแหละบ่แต่งหลายดอกจ้ะพี่ถ้าเวลาใส่กล่องจังใส่แอปเอาพ่อ <laughs> ตัวจริงคอยว่ากันไหมไปมาเบิ่งตอนไลฟ์สดกันนะสิจางปางประมาณนี้เนาะแต่แต่ในกล่องในแอปก็สิงามแน่เนาะทุกคน อดทนเบิ่งนำกันเด้อหมายกำลังใจแม่น้องสุดเท่เด้อจ้าเด้อนี่ ลูกชายได้สองเดือนไลฟ์สดโอ้โหบ่เคยไลฟ์จักเทื่อขอบคุณพี่ไทยเกษตรแล้วแนะนำเนาะอืมอืมฝนตกบ่ค่อยได้ไปไสโซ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 เซโซเซโซเซโซเซไปหามเอาบ้านลักไปเผาบ้านอื่นด้นเกินไปเด้อเท่าไหร่สิบห้านาทีบอกคือขวาสนาห้ามเอาไปบ้านลักไปเผาด้นเกินไปจ้ะพี่ ขอตัวเด้อไปเตรียมอาหารเช้าก่อนโอ้ยขอบคุณหลายๆจ้าไปเลยจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อแล้วซีก็ทำไปเรื่อยๆจ้าช่วงมีลมมานี่ก็สิไล่ไว้จะสิแหละอ้าลูกไส้ลูกไส้